สวัสดีครับ วันนี้แรงจะพาพี่น้องมากินข้าวนะคะพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเยอะแยะเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ไข่เจียว
ไข่เจียวใส่หน่อไม้ดองแห้ง
ไข่เจียวใส่หน่อไม้ร้องแห้งครับพี่น้อง ไข่เจียวใส่หน่อไม้ร้องแห้ง แล้วก็อันนี้ก็ข้าวเก็บน้ำผักกาดลองครับ ก็อันนี้ปลาส้มครับพี่น้อง ปลาส้มอันนี้สุกเนาะ
อืม
น้องมนเขาไม่ออกกล้องครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยววันนี้เอาให้พี่น้องดูใกล้ๆเลย อันนี้ปลานิล
ต้มปะ
<laughs> ปลานิลต้มใส่ยอดมะขามอ่อนครับพี่น้องจะออกเปรี้ยวๆนะครับพี่น้องเนาะ เหมือนแกงส้มเลยเนาะ
ยอดมะขามก็เก็บเอาในสวนนี่
ยอดมะขามก็เก็บเอาในสวนนี่เองครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง ก่อนกินแลงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับมาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ
ทานเลย
มา
ในดำนี้จอ
มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับมาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้อมกันค่ะ กินอย่างก็ไข่ ไข่ คู่นี่นี่เนาะ ไข่โคใส่หน่อ <laughs> เป็นไงมัน ไข่โคใส่หน่อแห้งแล้วก็ปลาต้มส้มในค่ะเนาะ
อืม
แล้วก็ในก็อย่างก็
ปลาอ่องหมักแกงยอดหมักแกง
ปลาปลาอืม แล้วก็ในก็ผักส้มแคบแล้วก็ในปลาส้มโคนี่ค่ะว่ะมาค่ะพี่น้องกินน้ำมันค่ะ
ผสมแคบ ปลาส้มโค เอ็นอยู่แต่ว่าเพชรมันได้เอาเนี่ย อืม ต่างอะไรเออ
อืมแต่ว่าผมพูดว่าก้อยมืออะไรอย่างเงี้ยเพชรมันมันนั่นแล้วว่าง
ควางๆก็เอ็นอะไรเพชรอะไรอ่ะนึกไว้
อืม ปิ๊กกูจะ
<laughs>
<laughs> มาพี่น้องกินด้วยกันครับพี่น้องเพื่อนมามาเที่ยวครับ น้องมนต์เขาไม่ออกกว้างครับอันเนี้ย กินด้วยกินด้วย
ตัวไข่เจียวอ่ะ
เปรี้ยวกันนะ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ กินเลย ปลาต้มยอดมะขามอ่อนแรงยังไม่เคยกินครับพี่น้อง ครั้งนี้ครั้งแรกครับ จะอร่อยขนาดไหนมาชิมดูกันครับพี่น้อง
ตักเลย
อืม อร่อยมากครับ กินเลย กินเลย
ตักเยอะๆเลย วันนี้มาเปรี้ยวสีเปรี้ยวเลยนะคะพี่น้อง <laughs> เปรี้ยวทุกอย่างอันนี้ก็ไข่เจียวก็เปรี้ยวอันนี้ก็เปรี้ยวนิดหน่อยปลาส้มก็เปรี้ยว
เปรี้ยวทุกอย่าง ใช่ครับ อืม ไข่เจียวสุดยอดเลย ปลาช่วยมาไปทางนู้นนะ เดี๋ยวน้องเขาไม่ถึง
อืม เออ
มันหมอเรียน อืม หวานนะคะ
เออ
เนาะ
หอมด้วย ในในการ การในขึ้นเปหมดแล้วนะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
อร่อยอ่ะ อร่อยกันแล้วมากเลย
กินในปลาส้มในนี่ในนี่ ของเขาน่ะนะ
อืม อร่อยฮะ
เออปันมือกับอันในแห้งเคยโยกคนนั้นเคยมุกโคกิน
รสชาติแบบ
เคยกินครั้งแรกเนี่ย
เออ
อืม
อร่อยด้วย
นี่พี่น้อง เนื้อปลานี้เน้นๆเลยนะครับ
ปลาชิ้นใหญ่มากนะ
ใช่ครับ ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ กินครั้งแรกเหมือนกัน ยังไม่เคยกิน
ตักเยอะๆเลย กับข้าว
อืมกินกับน้ำบ้องอร่อยด้วยนะ
เออใจอะมันมีอย่างกว้าง
อืม
เอาวางเอาก็อืมอย่างกว้าง
ก็เล็กขึ้นมากัน
อ๋อเออกินกับไม่เลยแล้ว
อืม
อืม
ส่วนหน้าเขากามาถือว่าเพียหมู
จะกลางจำเซเว่นนะว่า จะกว่าจะ
ทำแหลนนี่นะ จำจำว่าบรูซื้อได้อะไรกว่านะไม่ใหญ่ได้
ยังไงให้เกี้ยงไหม ยินว่าใช่ก็มี
อืมเชียงใหม่มีหลงมอใช้ เป็นมอใช้เป็นมีชุนโตนั่นนะ
แต่เกี้ยงไหมฮาเลยอยากนอกต้นไม้จอมจุนเนี่ย
อืม ใช่อะ ต้องแบบว่า ป่าต้องมันสี่ห้าก็ให้เมารถแรงทั้งนั้นนะ
อืม
มีรถแรงก็ยาวนอกกว่าคนที่เหมือนแท็กซี่
รถเมล์กับพันหรอ
อืม
แท็กซี่กับพัน
แท็กซี่ก็มี
อืม มีอ่ะ
แท็กซี่ก็จะมีเฉพาะแบบอันเขาหับแบบ ในที่เครื่องบินอ่ะเป็นลงเครื่องบินนั่นไงเป็นอันกั้นใหญ่ๆนั่น
อืม
แท็กซี่ จึงกรุงเทพแบบนี้อ่ะ ไม่เอาช่องแถวไว้นั้นเนาะ
อืม
ก็คิวหมดก็ยาวการเนาะเอาไปเอาไว้อะ
เอาไปเลี้ยงของเขา
ขอบคุณครับ
อ๋อคือเสียงอะไรปลา
เอาได้ไหนมั้ง
ปลาเนี่ย
เอาอีก
กลางมันก็น้ำเนาะปลาอย่างนี้กลางมัน
เนื้อทำมันนะ
อืม มะเขือชิ้นสุดลายเลยนะ
เอานั่นเลยกับป้าหมดเลยแล้วเหรอป้าเรา
เออ ชีวะตุมชีวะตุมชีชู
มันบ่ส่งใส่ เอามากิน
อืมไปหมด
กับข้าวอร่อยมากครับพี่น้องวันนี้ กับข้าวบ้านๆครับพี่น้องแต่อร่อยมากครับ
ตักแลไข่เจียวเปิดแล้วเถอะ
อร่อยแดง
อืมเขาจะกินบอกแรกแล้วเนี่ย จะยามาก็มา
อยากปันวันค่ะ
ทำใจ อืม
โอ้แก
แก้
ไม่มาแกล้งเต็มปันเกียว <laughs> ยังอินได้ขึ้นกลางเลย ด้านออกไม้ด้านมีหรือว่าเก็บไว้ที่
ยามันกินได้แน่
อืม อืม
กินอร่อยๆกลางๆ เอาไปใส่โคก ให้เรากินตาเช ตักระวังแบบว่าตายกันเยอะ
ปลาเนี่ย มาหมักเกลือหมักพริกเลยเนาะย่างแห้งๆก็หวานแล้วนะ ปลาเนี่ย
เอามกก็หวานนะ อ๋อ ลาลาซุปลา
อืม
กินอีซี
อืม
ไม่ป้าเหมือนผสมเนี่ย
ป้าลูกนะ
แล้วนะ
อืม
กับข้าวอร่อยมากพี่น้องอร่อยทุกอย่างครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับ